ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าฮือฮานะคะ ทั้งหุ้นนะคะ ทั้งมูลค่าเงินของบรรดามหาเศรษฐีทั่วโลกที่ลงทุนใน เอ ไอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจนเซ่นหวงเอ่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นบรรดานักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นเทครายใหญ่เนี่ย ตอนนี้บ่นกันอู้เลยคุณกนิกาว่า เอ๊ะ มันจะเหมือนวิกฤต ดอทคอม สมัยก่อนหรือเปล่านะคะที่
อืม ค่ะ
มันฮือฮาเป็นฟองสบู่ขึ้นมา แล้วพอมีคู่แข่งหรือว่าพากันแข่งขันมากขึ้น แล้วมันทำให้กลายเป็น ฟองสบู่ไปเลย อันนี้ก็คนที่ลงทุนในหุ้นเทคหลายคนเนี่ยก็ตกอกตกใจกันไปตามๆกันนะคะทีนี้ตัวทรัมป์เองเนี่ยนะคะผู้นำสหรัฐเนี่ยเขาก็ออกมาบอกกับบริษัท เอ ไอ ของสหรัฐนะคะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนออกมาเตือนผู้ประกอบการในสหรัฐนะคะว่าเป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้เพราะอะไร เพราะว่าอย่างกรณีก่อนหน้านี้เราเล่าหลายรอบแล้วว่าสหรัฐเนี่ยพยายามนะคะตั้งแต่ยุคไบเดนแล้วที่จะบล็อกในเรื่องของชิปก็ตามการจะส่งออกไปที่จีน เพื่อแต่พูดง่ายๆว่าตัดแขนตัดขาจีนไม่ให้เติบโตนะคะซึ่ง พอเจ้า deepseek หรือว่า เอ ไอ ต้นทุนต่ำเนี่ยนะคะหรือบางคนก็บอกว่าเป็น เอ ไอ ที่ยิ่งเขาเรียกนะยิ่งยิ่งการกันดารแห้งแล้งยิ่งต้องต่อสู้ดิ้นรนนะ <laughs> ก็คือทำให้
อืม
ไอ้เจ้า เอ่อ deepseek Model เอ ไอ สัญชาติจีนเนี่ยนะคะทำให้หุ้นเทคสหรัฐลงไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหายไปล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว NVIDIA ลงไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะฮะซึ่งตัวของคุณแซม อัลต์แมน ซี อี โอ ของ OpenAI คู่แข่งเองยังบอกเลยอืม deepseek น่าประทับใจนะแต่เขาก็ยังพูดนะบอกว่าเรื่องที่สำคัญคือพลังของการประมวลผลต่างหากอ่าก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปนะคะว่าการผู้ท้าชิงจากจีนเนี่ยจะสู้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างที่ดิฉันเรียนไว้ตอนต้นนะคะตัวทรัมป์เนี่ยเขาพูดหลายครั้งว่าเป็นสัญญาณเตือนอุตสาหกรรมของสหรัฐเนาะว่าต้องเร่งเพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะคะกรณีของ deepseek เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่ามันมีมุมมองนะคะของนัก เขาเรียกว่าบริษัท hedge fund ยักษ์ใหญ่นะคะก็คือ Ray Dalio เนี่ยเอ่ยมาคนต้องรู้จักเขาพูดเลยบอกว่า มันอาจจะทำให้เกิดฟองสบู่ในตลาดหุ้นสหรัฐคล้ายๆกับวิกฤต ดอท คอม ไหมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คำถามคือเทคโนโลยีใหม่เวลามันมาเนาะกนิกามันจะมาเปลี่ยนโลกเปลี่ยนความสำเร็จแต่
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยอาจจะสับสน นะคะเพราะว่ามันก็มีฟองสบู่ต่างๆขึ้นมามันก็เลยทำให้คนยิ่งวิตกใหญ่เลยว่าหรือที่ผ่านมา เอ ไอ ถูกประเมินค่าเกินความเป็นจริง เพราะว่าไอ้เจ้า deepseek เนี่ยมันประมวลผลเอาจริงๆใกล้เคียงกับ ChatGPT เลยนะแถมไปทำงานบนฮาร์ดแวร์รุ่นเก่าต้นทุนก็ต่ำกว่าเยอะเลยนะคะ ซึ่งประเด็นเนี้ยความหวือหวามันก็เลยทำให้ภาพใหญ่ที่เกิดขึ้น ถามว่ามองกันยังไงคนก็มองว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะทำให้เกิดการลงทุนที่กระจายตัวมากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนสมัย ChatGPT เปิดเมื่อสักสามปีที่แล้วคุณกนิกาจำได้ไหมโอ้โหทั่วโลกนี่ไงฮะแห่เข้าไปลงทุนเม็ดเงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์หุ้นเทคหุ้นอะไรต่างๆดัชนีเนี่ย ก็มันทำให้สูงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าที่แบบคนไม่เคยเห็นมาก่อนมันก็เลย เป็นประเด็นนะคะบอกว่ามันก็น่าสนใจอาจจะเกิดการโยกย้ายการลงทุนที่ปกติอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่า กลุ่มอะไรนะเจ็ดนางฟ้าคุณกนิกา
อืม
เออไอ้
ค่ะ
Magnificent Seven นะนะฮะพวก Nvidia Microsoft ก็บอกมันอาจจะ หุ้นเทคจากต้นน้ำมันจะวิ่งมากลางน้ำมากขึ้น หรือการแข่งขันนี้อาจจะทำให้หุ้นที่มีคุณค่านะคะ คนมาลงทุนมากขึ้นนะหุ้นที่เหลือปกติใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยก็บอกเติบโตเฉลี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเพราะไม่งั้นไปอยู่ที่นางฟ้าหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นแต่ที่แน่ๆนะคะสงครามชิป รุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มเทคของสหรัฐเขาบอกว่ามันน่าจะปรับฐาน นั่นก็คือ สิ่งที่ เอ่อเรียกว่าน่าสนใจมากๆแต่ที่แน่ๆนะคุณกนิกา มหาเศรษฐีที่ฉันบอกนอกจากเจนเซ่นห่วงแล้วมีแลรี่เอลิสันนะคะของ Oracle เนี่ยเขาก็บอกว่า
อือหือ ค่ะ
ศูนย์ความมั่งคั่งไป สองหมื่น ล้าน Michael Dell อย่างเงี้ยของ Dell Incorporated ก็ศูนย์ความมั่งคั่งไป หนึ่งหมื่น ล้านฉางเพิงเซานะคะผู้ตั้ง Binance เนี่ยก็ศูนย์ความมั่งคั่งไปอีก หนึ่งหมื่น กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆนะที่หนุ่มวัย สี่สิบ ปีชาวจีนเนี่ยมาเขย่าเทคโลกขนาดนี้แล้วก็เห็นไปดู เรื่องของ
ค่ะ
เหลียงเหวินเฟิงนะคุณกนิกาคนนี้น่าสนใจนะคะที่เอ่อเป็นผู้ที่เอาง่ายๆว่าเขาอยู่เบื้องหลังนวัตกรรมช็อกโลกเนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้เขาทำสายการเงินมาก่อนแล้วค่อยมาก่อตั้งสตาร์ทอัพ
อือหือ ค่ะ
เอ ไอ คนเนี่ยโอ้โหไปดูประวัติเขา โตที่กวางตุ้งเรียกว่ามณฑลกวางตุ้งเนี่ยไม่ได้รวยนะคุณกนิกาอยู่หางแถวด้วยแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนก็เลยเรียนรู้นะแม้กระทั่งฝั่งของไทยเองเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยอันนี้น่าสนใจเพราะว่า keyword สำคัญของชีวิตของเขาเนี่ยคือต้นทุนต่ำแทบทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็โดนสหรัฐบีบ
อืม
จีนก็ถูกบีบทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ภายใต้ความกันดารแห้งแล้งแต่
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่นิตยสาร Forbes สรุปเลยนะคะคุณกนิกาสั้นๆเลยบอกว่าเนี่ยคือการต่อสู้ดิ้นรนของคนที่ถูกกดดันต้นทุนต่ำแต่มูลค่าสูงค่ะและนี่ก็คือประเด็นแรกนะคะ DeepSeek ที่เป็นยักษ์ที่มาที่มาเขย่ายักษ์ใหญ่บริษัทชิปรายใหญ่ของโลกค่ะ